สวัสดีนะคะ ชาวราศีพิจิกนะ คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอนะคะ ความรักทุกสถานะนะของชาวราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนะคะ ยี่สิบสี่ ตุลานะคะ ถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะคะ คุณลัคนาหรือราศีพิจิกนะคะ ตามศาสตร์หลักตะวันตกก็สามารถเข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ได้เนาะ ซึ่งคลิปนี้จะเป็นปักหลังพฤศจิกายนนะคะ มาดูกันเนาะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ ว่าเหตุการณ์สำคัญเนาะที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ในปักหลังนี้มีเรื่องอะไรบ้างเนาะ มีโอกาสนะที่คุณจะได้เจอกันกับเพื่อนนะคะ จะได้มีการไปกินข้าวดูหนังฟังเพลง หรือว่าได้มีการใช้เวลากันกับเพื่อนของคุณนะคะ ตรงนี้เนาะมีโอกาสที่คุณจะได้รับข่าวที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ เกี่ยวกับครอบครัวของคุณนะคะ จะพบกับความสูญเสียบางอย่างนะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ ในเมืองคนเนาะ แล้วก็ไพ่บอกว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองจะได้ค้นพบกับความสุขในชีวิตนะ ในปักหลังนี้รวมถึงมีโอกาสที่คุณจะได้พบกับความรักนะคะ ได้เจอกับเพื่อนเนาะ หรือว่าได้เจอกับความสัมพันธ์ที่ดีบางอย่างที่ทำให้ตัวคุณเองเนี่ยมีความสุขนะตรงนี้เนาะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองหากต้องการอะไรเนี่ย คุณต้องเป็นคนที่ลงมือทำนะคะ ถึงจะสำเร็จเนาะ แล้วก็มีโอกาสเหมือนที่บอกคือคุณน่าจะได้เจอเพื่อนจริงๆ ในปักหลังนี้ หรืออาจจะได้แบบมีช่วงเวลาที่ดีกับเพื่อนเนี่ยค่อนข้างบ่อยนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้เนาะ ไพ่บอกว่าอยากให้คุณนอนหลับพักผ่อนให้พอนะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะนะตรงนี้เนาะในในปักหลังนี้เนาะมันจะทำให้ตัวคุณเองเนี่ยมีพลังเพิ่มมากขึ้นนะคะ ในการใช้ชีวิตแล้วก็ไพ่ขึ้นหกถ้วย คือค่อนข้างเด่นว่าบางคนคุณอาจจะได้เจอนะคะ กับเพื่อนเก่าสมัยเรียนนะ เออคนคุยเก่าคนรักเก่าก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ หรือว่าอาจจะได้เจอกับคนที่แบบเป็นกัลยาณมิตรที่เคยคบกับคุณมาเคยคุยกับคุณมานานมากๆ เป็นเพื่อนอะไรเงี้ยอืม นะคะ หรือว่าปักหลังนี้มีโอกาสที่คุณอาจจะมีความคิดถึงคนเก่าๆ เพื่อนเก่าๆของคุณ หรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์เองก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ หรืออาจจะมีลักษณะของคนที่เป็นคนที่มีอายุต่างจากคุณ แล้วก็มีความน่ารักอบอุ่นเนี่ยเข้ามาหาคุณในปักหลังนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ ตรงนี้ที่ขึ้นมาเนาะเราไปดูการสำหรับความรักคนโสดนะว่าความสัมพันธ์ของคุณ เป็นยังไงนะคะ ในปักหลังนี้เนาะสำหรับคนโสดนะ ชาวราศีพิจิกนะคะ มาดูกัน ไพ่ขึ้นฮันนีมูนนะคะ มาดูกันว่าฮันนีมูนจะมาบอกอะไรนะกับชาวราศีพิจิกนะคะ คือชาวราศีพิจิกนะ ตัวคุณเองจะมีเสน่ห์มากเลยนะคะ ยิ่งหากคุณเดินทางมีการไปเที่ยว หรือมีการไป hang out เนาะ มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาชอบหรือว่าเข้ามาสนใจคุณนะคะ ตรงนี้เนาะที่ขึ้นมานะไพ่ขึ้น Devil นะ คือคุณเองจะเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างมีแรงดึงดูดนะคะ กับคนที่แบบให้เข้ามานะคะ ตรงนี้ไม่ได้เป็นแค่แบบในช่วงที่คุณอาจจะเดินทางหรือว่าในช่วงที่คุณแบบไปเที่ยวนะ แต่ว่าอาจจะเป็นในทางสื่อโซเชียลมีเดียออนไลน์ด้วยนะคะ ที่คุณจะค่อนข้างมีเสน่ห์มาก แล้วก็จะมีคนเข้ามาชอบ เข้ามาสนใจคุณนะคะ ซึ่งคนที่เขาเข้ามาชอบเข้ามาสนใจคุณคนนี้เขาอาจจะเป็นคนไกลได้นะ เป็นต่างชาติต่างภาษานะคะ จะเป็นชาวท่านน้ำมีนกรกฎพิจิกอะไรเงี้ยที่อาจจะเข้ามา หาคุณเข้ามาชอบเข้ามาสนใจคุณด้วยความที่แบบคุณมีเสน่ห์นะคะ ตรงนี้เนาะ แต่ว่าเป็นชาวราศีพิจิกเองที่แอนมองว่าคุณเป็นคนที่ไม่ได้เปิดใจให้ใครง่ายๆ ก็มีโอกาสที่เออการมีเสน่ห์ของคุณนะดึงดูดให้มีคนเข้ามานะคะ แต่ว่าเป็นตัวคุณเองที่อาจจะรู้สึกว่ายังอยากอยู่คนเดียวไปก่อนนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ที่เข้ามาตรงนี้มันก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่แน่ไม่นอนเท่าไหร่ แต่บอกเลยว่าชาวราศีพิจิกมีโอกาสที่อาจจะมีคนเข้ามาหาคุณเข้ามาชอบสนใจ แล้วก็อยากที่จะรู้จักกันกับคุณนะคะ ถ้าไม่ได้เป็นพลังงานที่แบบมีคนเข้ามาชอบสนใจคุณก็มีโอกาสที่ตัวคุณเองอาจจะได้มีการทำอะไรบางอย่างนะคะ ให้กับตัวเองหรือว่าได้ซื้อของบางอย่างเนาะให้กับตัวเองรวมถึงในบางคนคุณอาจจะมีเอ่อเขาเรียกว่าโปรเจกต์บางอย่างที่คุณอยากทำ เช่นอาจจะอยากเปิดร้านอาหาร เปิดผับบาร์นะคะ หรือแม้กระทั่งเปิดร้านขายน้ำเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็มีโอกาสที่คุณอาจจะมีการลงมือทำในสิ่งสิ่งนั้นเนาะ แล้วก็มันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างปังมากค่ะ คุณแบบเปิดร้านขายเครื่องดื่ม หรือว่าเปิดร้านอาหารตอนกลางคืน หรือแม้กระทั่งเปิดผับบาร์ตอนกลางคืนน่ะ จะเป็นอะไรที่จะเป็นการเริ่มต้นที่ดีมาก อาจจะเหนื่อยหน่อย แต่ท้ายที่สุดแล้วมันก็จะประสบความสำเร็จ แล้วมันก็จะสร้างเงินให้กับคุณได้ด้วยเหมือนกันเนาะ สำหรับชาวราศีพิจิกคนโสดหากคุณแบบไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความสัมพันธ์เลยก็ค่อนข้างเด่นนะคะ ในเรื่องของงานเนาะ ตรงนี้จะบอกเลยคุณน่าจะแบบมีคนเข้ามาชอบเยอะอะ อาจจะมีคนแบบเกินสองคนด้วยซ้ำที่เขาเข้ามาสนใจนะคะ ตรงนี้เนาะ แต่ว่าเป็นตัวคุณเองที่อาจจะรู้สึกว่าเอออยากอยู่คนเดียวนะคะ ไพ่ฮันนีมูนก็เลยขึ้นมา คุณคุณมีเสน่ห์จริงๆ คุณมีโอกาสที่อาจจะได้แบบไปเอ่อกินอาหารหรือว่าได้มีเวลาดีๆนะคะ กับคนที่เขาเข้ามาสนใจเนาะ แต่ว่าเป็นตัวคุณที่อาจจะรู้สึกว่าแบบอยากอยู่คนเดียวนะคะ ตรงนี้นะสำหรับคนโสดนะ ชาวราศีพิจิกนะคะ ไปต่อการสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ หรือคนคุยนะว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ จะเป็นยังไงบ้างเนาะ ไพ่ขึ้น Unrequited Love เนาะ มาดูกันสำหรับคนคุยนะ หรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ชาวราศีพิจิกเนาะ มาดูกัน จริงๆความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่เอ่อเหมือนจะจริงจังเนาะแต่ก็ไม่จริงจังนะคะอาจจะมีความที่แบบมีใครคนนึงที่ยังรักอิสระอยู่นะคะยังแบบเอ่อไม่ ไม่อยากมีความสัมพันธ์ที่มั่นคงขนาดนั้นยังมีความขึ้นขึ้นลงลงความสัมพันธ์เนี้ยมันแบบ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายแล้วก็อาจจะคุณอาจจะดีลกับคนที่เขาแบบยังไม่พร้อมในเรื่องของความสัมพันธ์หากคุณแบบรู้สึกว่าคุณจริงจังแล้วในเรื่องของความรักคือคุณอยากจะมีความสัมพันธ์ที่จริงจังมั่นคงแล้วแต่ว่าคนที่คุณคุยด้วยหรือว่าคนที่คุณดีลด้วยอยู่ยังเป็นคนที่แบบยังรักอิสระอยู่ยังไม่อยากที่จะผูกติดยึดติดกับใครขนาดนั้นมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันยังไม่มั่นคงนะคะมาดูกันว่าคุณเองจะรู้สึกยังไงกับคนนี้นะคะตัวคุณเองค่อนข้างเครียดนะกับการเป็นเขาตรงนี้นะคะจริงๆคุณกับเขาจะมีปัญหากันด้วยนะมีการทะเลาะกันแล้วก็มีโอกาสที่คุณเองแบบอาจจะเงียบนะคะไม่ไปต่อคนคนนี้คนคนนี้คือเขาว่าจริงๆอ่ะต่อให้เขาละอิสระมากแค่ไหนแต่กับคุณอ่ะคือเขายังรู้สึกมีความผูกพันนะคะแล้วก็ต่อให้คุณกับเขาทะเลาะกันหรือว่ามีปัญหากันยังไงก็ตามอ่ะคือถ้าคุณนิ่งอ่ะเขาก็จะแบบ กลับมาขอโอกาสขอคืนดีอยู่เสมอเพราะต่อให้เขารักอิสระเหมือนเขาก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เข้าใจเขามากที่สุดนะคะแต่ตัวคุณเองอาจจะอยากได้ความสัมพันธ์ที่แบบจริงจังแล้วนะคะตรงนี้มันก็เลยทำให้ปักนี้นะคะสำหรับคนคุยหรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนตรงนี้เนาะคือ คุณกับเขาจะยังตัดกันไม่ได้นะคะต่อให้คุณเองอยากจะตัดคนนี้มากแค่ไหนคุณอาจจะรู้สึกว่าแบบมันเครียดเนาะอยู่กับคนนี้มันไม่ได้มีความสุขมากขนาดนั้นแต่ว่ามันเป็นในลักษณะของเรื่องของบุญกรรมสัมพันธ์บางอย่างนะคะที่คุณกับคนนี้จะยังตัดกันไม่ได้มันเป็นเรื่องของโชคชะตาค่ะเออที่เขาก็จะยังอยู่ในชีวิตคุณแล้วคุณก็จะใจอ่อนให้กับเขาอยู่เสมอแบบนี้ต่อให้ทะเลาะกันต่อให้คุณเงียบสุดท้ายเขาก็จะยังแบบดึงคุณกลับไปอยู่ในความสัมพันธ์กับเขาได้เหมือนเดิมแล้วความสัมพันธ์มันก็จะยังไม่ชัดเจนด้วยนะคะตรงนี้เนาะเพราะมันเป็นไพ่ของพันธนาการบางอย่างในความสัมพันธ์นี้ที่คุณกับเขายังต้องมีกันอยู่นะคะมันก็เลยขึ้น I requited love เนาะคือความสัมพันธ์นี้มันไม่เท่ากันในเรื่องของความรู้สึกหมายความว่าคุณอาจจะอยากจริงจังและอยากจะมีความสัมพันธ์ที่จริงจังแล้วแต่เขายังไม่พร้อมคุณไปเขาก็ดึงกลับมานะคะมันก็เลยทำให้คนสองคนน่ะความรู้สึกมันยังไม่เท่ากันนะคะแต่ว่ามันก็ยังตัดกันไม่ได้นะสำหรับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะตรงนี้นะชาวราศีพิจิกนะเราไปต่อกันสำหรับคนมีคู่นะคะว่าความรักของคุณกับคู่นะในปักหลังพฤศจิกายนนี้นะคะจะเป็นยังไงบ้างเนาะสำหรับคนมีคู่นะชาวราศีพิจิกนะคะมาดูกันเนาะ ไพ่ขึ้น Healing Family Issue นะคะมาดูกันว่าไพ่มีอะไรจะบอกเนาะเกี่ยวกับชาวราศีพิจิกนะคะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนาะตรงนี้นะมาดูกัน ขอดูความสัมพันธ์ของคุณกับคู่ในอดีตนิดนึงนะคะ ว่าความสัมพันธ์นี้เป็นยังไงบ้างไพ่ขึ้นสิบถ้วยเนาะความสัมพันธ์นี้ดีมากนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เรื่อยๆนะคะ ไปกันได้เรื่อยๆนะ เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะอยู่กันมานาน ใครก็ตามที่เป็นฝ่ายหญิง คือคุณก็จะเป็นฝ่ายที่แบบดูแล take care คู่คุณดีมากนะคะ รักแล้วก็มีความเสียสละเออต่อให้มันอาจจะแบบมี feeling ของความที่แบบน่าเบื่อบ้าง เฉยๆบ้างอะไรเงี้ย มันก็ยังเป็นอะไรที่แบบก็ happy นะคะ ขอดูความรู้สึกของคุณที่มีกับคนคนนี้ คุณรู้สึก <laughs> จริงๆคุณรักเขาแหละนะคะสำหรับตัวของเขาแล้วคุณก็ค่อนข้างจริงจังมาก แต่คุณรู้สึกว่าทุกอย่างอะที่มีอะในความสัมพันธ์นี้เป็นคุณคนเดียวที่แบกรับมันอยู่ตลอดนะคะ คุณเหนื่อยเนาะกับการที่อาจจะต้องพยายามทุ่มเทให้กับคนคนนี้ดูเขาไม่ได้ทำอะไรเลยดูคุณทำอยู่คนเดียว บางคนอาจจะทำทั้งงานบ้านนะคะ งานนอกบ้านนะแล้วก็อาจจะแบกรับอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ ซึ่งคุณเหนื่อยนะ แต่ว่ากับความสัมพันธ์นี้พอคุณรู้สึกว่าเออในเมื่อแบบคบกันแล้วหรือว่าจริงจังกันแล้วอ่ะมันก็มันก็ไม่เป็นไรคือเหมือนคุณก็แบบโอเคก็ยังทนไปได้นะคะในความสัมพันธ์นี้เนาะเพราะว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบมั่นคงจริงจังมากแล้วคุณก็รู้สึกว่าแบบเออต่อให้คุณเหนื่อยคุณก็อดทนได้ในความสัมพันธ์นี้นะคะมาดูกันแล้วเขารู้สึกยังไงนะคะจริงๆคนคนนี้เขาก็มีความชัดเจนนะในความสัมพันธ์นี้จริงๆเขาอาจจะรู้ปัญหาด้วยในความสัมพันธ์นะคะว่าปัญหาในความสัมพันธ์ของคุณและคนคนนี้คืออะไรนะคะนะแล้วก็มีโอกาสเนาะที่ตัวเขาเองเนี่ย อาจจะมีการ รับรู้ด้วยว่าตัวคุณเองเนี่ยอาจจะมีการเอาปัญหาในความสัมพันธ์ของคุณแล้วเขาไปปรึกษากับคนอื่นอาจจะไปปรึกษากับเพื่อนเออแต่ว่าไม่ได้บอกเขาซึ่งเขาก็มีความรู้สึกว่าแบบเออทำไมปัญหาพวกนี้ทำไมเราไม่ลองพูดกันทำไมเราไม่ลองคุยกันถึงปัญหาทำไมคุณถึงแบบเก็บปัญหาไว้คนเดียวทำไมคุณถึงไปคุยกับคนอื่นแต่คุณไม่บอกเขาประมาณนี้ซึ่งเขาก็จะมีการพูดบอกกับคุณบางอย่างตรงๆเนาะหรืออาจจะมีการสื่อสารมาหาคุณตรงๆนะคะนะเกี่ยวกับสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่แล้วคุณทำไมไม่บอกเขาแต่ทำไมคุณถึงแบบไปคุยกับคนอื่นเพราะว่าคนคนนี้มีโอกาสที่เขาจะได้ไปรับรู้อะปัญหาของคุณอะจากคนอื่นที่มาบอกเขาโดยที่เขาก็จะรู้สึกไม่โอเคว่าแบบทำไมคุณกับเขาคบกันแล้วทำไมคุณถึงไม่บอกปัญหานี้กับเขาทำไมคุณถึงแบบไปคุยกับเพื่อนล่ะประมาณนี้นะคะซึ่งปักนี้มีโอกาสที่เขาจะพูดนะสิ่งที่อยู่ในใจนะคะแล้วเขาจะบอกด้วยว่าเขารู้สึกยังไงว่าอึดอัดแค่ไหนนะคะท้ายที่สุดแล้วความสัมพันธ์นี้แอนมองว่าคุณทั้งคู่อะจะมีการปรับความเข้าใจกันนะคะแล้วก็อาจจะมีการมาพูดคุยกันนะถึงปัญหานะคะระหว่างคุณและเขาเนาะตรงนี้นะแล้วก็มันจะเป็นอะไรที่แอนมองว่าคุณจะได้รับความสุขสักทีนะคะจากเออสิ่งที่คุณแบกรับไว้อยู่มาตลอดในอดีตกับการเสียสละของคุณกับสิ่งที่คุณแบบทำทุ่มเทในความสัมพันธ์นี้แอนมองว่าท้ายที่สุดแล้วอะ เขาอ่ะจะเข้าใจแล้วก็เขาจะบอกคุณแหละว่าเออเขาอ่ะจะสามารถปรับตัวหรือว่าสามารถที่จะช่วยคุณตรงไหนได้บ้าง มันจะมีความเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ ตรงนี้ไพ่มันก็เลยเป็น healing family issue คือหมายความว่าปัญหาอะไรก็ตามในความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นน่ะ คนที่จะสามารถช่วยหรือแก้ปัญหาได้ โดยเฉพาะแบบความสัมพันธ์ที่แบบเป็นคู่ก็คือคนในบ้านคนในครอบครัวนะคะ เพราะฉะนั้นแอนมองว่าปักเนี้ยชาวราศีพิจิกคนมีคู่มีโอกาสที่คุณกับคู่เนี่ยจะได้มีการปรับความเข้าใจกันนะคะ จะมีการปรับตัวแล้วก็มีการคุยกันถึงปัญหาและท้ายที่สุดอ่ะมันก็จะกลับมาแฮปปี้มีความสุขกันอีกครั้งหนึ่งเพราะจริงๆแอนเห็นว่าทั้งคุณและคู่อ่ะแบบค่อนข้างรักกันนะคะ แต่ว่าคือเหมือนคุณกับคู่อาจจะมีข้อเสียในเรื่องของการที่เรามีปัญหาอะไรเราอาจจะไม่ได้มีการบอกคือแบบเหมือนเก็บปัญหานั้นไว้อะไรเงี้ยแล้วก็ไม่กล้าบอกคนรักหรือว่าไม่กล้าบอกคนที่ตัวเองเอ่อคบด้วยอยู่ตรงนี้ ซึ่งการที่เราไปบอกกับคนอื่นอ่ะแล้วเหมือนเขาได้มารับรู้ทีหลังเนี่ยมันไม่ได้โอเคขนาดนั้น เพราะฉะนั้นมีอะไรเนี่ยจริงๆควรที่จะคุยกันตรงๆนะคะ เพื่อที่จะได้แก้ไขปัญหาแบบได้ตรงจุดเนาะตรงนี้นะคะสำหรับชาวราศีพิจิกนะก็จบไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามนะ อาจจะตรงไม่ตรงหรือว่าไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ ก็อย่าไปซีเรียสนะ ถือว่ามาดูกันสนุกสนุกขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย